One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกระป๋อมกา ไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามัก ชีวิตน้องบ่ได้รู้ลาน้องกินมาเป็นน้องไปส่งพิซซ่า
One, two, three, four.
ได้เอาแล้วเอาแล้ว
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกระป๋อมกา ไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลา
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกระป๋อมกา ไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามัก ชีวิตน้องบ่ได้รู้ลาน้องกินมาเป็นน้องไปส่งพิซซ่าน้องกินเป็นแต่หมอขี้ปลา
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกระป๋อมกา ไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามัก ชีวิตน้องบ่ได้รู้ลา
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกระป๋อมกา ไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามัก ชีวิตน้องบ่ได้รู้ลา
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกระป๋อมกา ไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามัก ชีวิตน้องบ่ได้
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกระป๋อมกา ไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามัก ชีวิตน้องบ่ได้รู้ลา
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกระป๋อมกา
ถ่ายแล้วนะกดแล้วบ่นี่น้องฟ้าผ่านะครับ น้องฟ้าผ่าลูกสาวผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบุญมีชินวงศ์
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกระป๋อมกา ไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามัก ชีวิตน้องบ่ได้รู้ลาน้องกินมาเป็นน้องไปส่งพิซซ่าน้องกินเป็นแต่หมอขี้ปลา
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกระป๋อมกา ไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามัก ชีวิตน้องบ่ได้รู้ลาน้องกินมาเป็นน้องไปส่งพิซซ่าน้องกินเป็นแต่หมอขี้ปลาชีวิตของน้องมันก็พอกำกา
One, two, three, four.
ชีวิ น้องไปแต่ท่งนาแล้วไปหาของกระป๋อมกาไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามักชีวิตน้องบ่ได้รู้ละน้องกินมาเป็นน้องพี่ส่งพิซซ่าน้องกินเป็นแต่หมอขี้ปลา
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนาแล้วไปหาของกระป๋อมกาไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามักชีวิตน้องบ่ได้รู้ละน้องกินมาเป็นน้องพี่ส่งพิซซ่าน้องกินเป็นแต่หมอขี้ปลาชีวิตของน้องมันก็พอกำกาตื่นโซ
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนาแล้วไปหาของกระป๋อมกาไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามักชีวิตน้องบ่ได้รู้ละน้องกินมาเป็น
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนาแล้วไปหาของกระป๋อมกาไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามักชีวิตน้องบ่ได้รู้ละน้องกินมาเป็นน้องพี่ส่งพิซซ่าน้องกินเป็นแต่หมอขี้ปลาชีวิตของน้องมันก็พอกำกาตื่นโซขึ้นมาก็เอางัวลองทงยังมีผู้บ่าวผู้ใดมาลองมัก
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนาแล้วไปหาของกระป๋อมกาไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามัก
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนาแล้วไปหาของกระป๋อมกาไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามักชีวิตน้องบ่ได้รู้ละน้องกินมาเป็นน้องพี่ส่งพิซซ่าน้องกินเป็นแต่หมอขี้ปลา
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนาแล้วไปหาของกระป๋อมกาไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามักชีวิตน้องบ่ได้รู้ละน้องกินมาเป็นน้องพี่ส่งพิซซ่าน้องกินเป็นแต่หมอขี้ปลาชีวิตของน้องมันก็พอกำกาตื่นโซขึ้นมาก็เอางัวลองทงยังมีผู้บ่าวผู้ใดมาลองมัก
มาเด้อมาจับปลานำกันเด้อ มักบ่
ผู้ให้มาคัก
ลูกพ่อมา ติดดินเนี่ยมักบ่ ถ้ามักก็ให้แม่มาขอ อย่ารอช้า มาจับปลานำกัน จับปลากัน
One, two, three, four.
ชีวิตน้องไปแต่ท่งนาแล้วไปหาของกระป๋อมกาไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้จากคงบ่มามักชีวิตน้องบ่ได้รู้ละน้องกินมาเป็นน้องพี่ส่ง